อ่าวท่าฉางเป็นส่วนหนึ่งของอ่าวบ้านดอนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี อาณาเขตพื้นที่ตั้งแต่บ้านท่าปูน ตำบลเขาถ่าน ไปจรดพื้นที่อำเภอพุนพิน ที่ตำบลท่าเคย สอดคล้องกับคำขวัญที่ว่า ฟาร์มหอยแครง แหล่งกุ้งกุลาดำ แห่พระน้ำประจำปี ประเพณีแข่งเรือ ล้นเหลือนาข้าว มะพร้าวหมากพลู งามหรูทานน้ำร้อน อนุสรณ์พ่อท่านแบน หมื่นแสนตาลตโนด ของโปรดเคยกุ้ง โดยความยาวตลอดแนวชายฝั่งอ่าวไทย มีระยะทางกว่า สิบสอง กิโลเมตร มีพื้นที่ชายฝั่งราว สี่หมื่น ไร่ มีคูคลองที่สำคัญ คือคลองท่าปูน ท่าฉาง คลองท่าเคย และคลองบางปอ ทำให้ทะเลชายฝั่งของอ่าวท่าฉางอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแพลงก์ตอน และแร่ธาตุต่างๆที่เป็นอาหารของสัตว์น้ำ ทำให้ที่นี่อุดมสมบูรณ์หลากหลายไปด้วยสัตว์น้ำนานาชนิด ชาวชุมชนดั้งเดิมของแถบชายฝั่งอ่าวท่าฉางแห่งนี้เกือบ สี่ร้อย ครัวเรือน ในพื้นที่ สาม ตำบล คือตำบลเขาถ่าน ตำบลท่าฉาง และตำบลท่าเคย จึงยึดอาชีพชาวประมงพื้นบ้าน จับกุ้ง หอย ปูปลา ทำมาหากินเลี้ยงชีพมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ถือเป็นวิถีชีวิตที่สืบทอดกันมา รวมถึงการเพาะเลี้ยงสัตว์ทะเลที่เกื้อกูล เสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้พื้นที่ชายฝั่งและท้องทะเล ทั้งพื้นที่อนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน การร่วมพิทักษ์ทรัพยากรให้อยู่ควบคู่กับวิถีชีวิตของชาวบ้าน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ย ทางภาครัฐเนี่ย ได้มาส่งเสริมให้มีการเลี้ยงหอยแครงเพื่อทดแทนสัตว์น้ำ ที่ ที่หมดไปแล้วหายไปจากการทำประมง นะครับ เชิงเดี่ยว เรามีเรือประมงและก็มีอุปกรณ์และก็ไปจับจากธรรมชาติเพียงอย่างเดียว โดยไม่มีการเลี้ยงทดแทน นะครับหลังจากนั้นภาครัฐก็ส่งเสริมมาโดยตลอดนะครับ ที่เป็นเรื่องของความชัดเจนเรื่องของภาครัฐส่งเสริมเนี่ย มีประมาณปี สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ มาในรูปแบบของสหกรณ์นะครับ โดยใช้งบประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทนะครับ แล้วก็ให้ ให้ชาวประมงเนี่ยไปกู้ยืมนะครับไปกู้ยืมเอามาลงตอนนั้นไม่ได้มีการแนะนำหรือ หรือให้มีความรู้เรื่องการเพาะเลี้ยงหอย ชาวบ้านเนี่ยไปปัก แล้วก็เลี้ยงหอยกันมาลองผิดลองถูกนะครับ สุดท้ายเนี่ยเป็นหนี้วันนี้นะครับชาวประมง ที่ภาครัฐส่งเสริม ยังเป็นหนี้ใช้ไม่หมดอยู่ก็มีนะครับ
ความขัดแย้ง การแย่งชิงลูกหอยแครงในอ่าวบ้านดอน จนนำไปสู่การเข้ามาแก้ไขปัญหาของหน่วยงานภาครัฐ ในการจัดระเบียบอ่าวบ้านดอน ด้วยเลือกใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ทั้งพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยของกรมเจ้าท่า และพระราชกำหนดการประมงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างขนำที่พักที่สร้างขึ้นในพื้นที่อ่าวบ้านดอน โดยไม่มีข้อยกเว้น พื้นที่อนุญาตเพาะเลี้ยงหอยแครงและหอยนางรมในอ่าวท่าฉางเกือบ สองร้อย หลัง ต้องดำเนินการตามคำสั่งนี้ด้วย
ประโยชน์ของคอกหอยนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เรามีขนำ เพื่อเฝ้าทรัพย์สมบัติและทรัพย์สินนะครับ ซึ่งขนำเนี้ย หนึ่งให้ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอันที่สองเราเองที่เฝ้าทุกคนเนี่ยเป็นยามชายฝั่งไปในตัว ก่อนหน้านี้เนี่ยเรือประมงพาณิชย์นะครับเคยเข้ามาทำมาหากินเกือบถึงริมฝั่งตอนที่น้ำมันขึ้นขึ้นสูงนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือที่ ทำลายล้างสูงมันก็ทำให้สัตว์น้ำเนี่ย โดนโดนทำลายไปด้วยนะครับทีนี้หลังจากมีคอกหอยเนี่ยเครื่องมือประมงพาณิชย์ที่มีทรัพย์สูงอย่างเหล่านั้นเนี่ยไม่กล้าเข้าด้วยเหตุผลว่า มีหลัก หลักไม้ไผ่นะครับมีหลักไม้ไผ่ซึ่งมันเป็นการกีดขวางเครื่องมือของเขา สามในหลักหอยเนี่ย ซึ่งจะจะเข้าไปดูได้ทุกคลองนะครับวันนี้ หลักไม้ไผ่ที่ชาวบ้านเอามาปักเองเนี่ย เป็นล้านล้านปักหลักนะครับ นี่ก็คือเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปลาเป็นแหล่งที่หลบภัยของปลาของสัตว์ต่างๆด้วยนะครับ
มันก็มีเป็นส่วนน้อยที่บอกว่าดีทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ มันก็มีคือ บางทีก็เกิดจาก ชาวบ้าน ที่มาหากินในคอกเขา คนที่มาทำงานในคอกเขาไว้ใจได้หรือเปล่ามันอยู่ตรงตรงนี้
ถ้าพูดกันจริงๆนะตอนนี้มันไม่มีอะไรมากมายถ้าไม่มีพายุหรือว่าเข้าฤดูมรสุมนะครับเพราะว่าพอฤดูมรสุมเนี่ยขนาดเรือลำใหญ่ยังจมเลยขนาดเรือพื้นที่ยังจมคิดดูแล้วเนี่ยอีกประมาณสองเดือนมาดูได้ คลื่นจะโถมสูง บางขนำบางหลังยังอยู่ไม่ได้เลย ถ้าไม่แข็งแรงพอนะจะอยู่ไม่ได้เลย เพราะว่าบางทีผมก็ต้องวิ่งไปหลบตามขนำก็เหมือนกันไปก็ อยู่พอลมเงียบผมก็เออเข้าบ้าน บางทีวิ่งไม่ทันนะคิดดูมันมาเร็วเกิน เพราะเขาทำอาชีพเลี้ยงหอยไง ประมงพื้นบ้านก็เรามาทำอาชีพหาปลาเราก็เอาแต่ปลาอย่าไปหอยเขา มันก็ลงตกลงกันได้ แต่ถ้าเราจะเอาเขาทุกอย่างไม่ไม่ใช่เลย <laughs> มันผิดกติกากัน เขาจะช่วยกันดูแลเนี่ยคอกนั้นที่มีคนอยู่คอกขนำคอกนี้มีคนอยู่คอกขนำเขาจะรู้เลยว่าตอนนี้ เป็นใครกำลังหากินอยู่ ช่วยกันดูแล พึ่งพาเราหากินในคอกเพื่อนเราต้องดูแลเพื่อนมั่ง
เมื่อก่อนสมัยเรือรุ่น พอลุงเคยทำเหมือน แม้แต่ปลาตุ้งกาปลาเบนไม่ได้กิน แต่พอมีก็ห้อยมีแรงอาไรกุ้งห้อยปูปลาก็ได้อาไรอยู่ในขอ ได้ลบลี่ หลูล้านก็ได้กิน พออจากขอตึงเท้าตะไอ้ปิ่นเตก็เลี้ยงสัตว์น้ำหลายๆชนิด
และยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าการเพาะเลี้ยงหอยทะเลเป็นการทำให้ระบบนิเวศวิทยาของป่าชายเลนและอ่าวบ้านดอนเสียหายนำมาซึ่งความเสื่อมโทรมจนทำให้ผู้ประกอบการเพาะเลี้ยงหอยทะเลต้องตกเป็นจำเลยของสังคม
การเลี้ยงหอยที่ดีหนึ่งหนึ่งต้องมีน้ำที่สะอาด สอง ต้องมีพื้นดินที่สะอาดและเหมาะสม เมื่อเราทำการเลี้ยงเลี้ยงแปลงออกหมดปุ๊บเนี่ยล้างแปลงออกหมดปุ๊บเนี่ย เราจึงเอานำลูกหอยมา มาใส่นะครับแล้วทุกๆเดือนเนี่ยเราจะนำขยะเหล่านั้นออกเหมือนกัน มันเป็นการล้างแปลงไปในตัวนะครับคนที่ลงทุนซื้อหอยมาโดยเฉพาะอำเภอท่าฉางนะครับ ในอำเภอท่าฉางเนี่ยเราไม่มีพื้นที่ที่เป็นหอยหอยเกิดเพราะฉะนั้นเราต้องซื้อมาการซื้อมาเราต้องต้องลงทุนนะครับแล้วหลังจากนั้นคนที่ลงทุนเมื่อโดนเอาหอยไปหมดเนี่ยโดยที่เราบางทีก็ได้มาเฝ้าบ้างไม่มาเฝ้าบ้างเนี่ย หมด ปัญหาที่จะเกิดขึ้นตอนนี้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย หนึ่งคือความความขัดแย้ง ของคนในจังหวัดสุราษฎร์ ซึ่งมันย่อมทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ สอง ปัญหาสังคมที่จะเกิดขึ้นและตามมานะครับ เนื่องจากคนพอไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาเนี่ยแล้วโดนขโมยเอาไปเฉยๆเนี่ย ต้นทุนก็หายกำไรก็หดนะครับผมถามว่าจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้บางคนที่เอารถไปจำนำเอาที่ดินไปจำนองไว้เนี่ย มันก็หมดนะครับหมดทีนี้ภาระมันจะตกขึ้นกับสังคม รวมถึงการศึกษาของเยาวชนด้วยนะครับ
บทสรุปสุดท้ายของฟาร์มหอยแครงที่หน่วยงานภาครัฐเข้ามาแก้ปัญหา ชาวอำเภอท่าฉางได้แต่หวังว่าบริบทความแตกต่างของพื้นที่และวิถีชีวิตที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษ รัฐจะนำไปพิจารณาเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนต่อไป